สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภวรรณ์ กริ่มรัมย์มาจากกลุ่มแก๊สโซลีน วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง การเปลี่ยนแปลงเฟสในของแข็งนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเฟสในของแข็งประกอบไปด้วย อุณหพลศาสตร์นะคะ ก็คือใช้ในการทำนายเฟสที่สมดุลที่ทำให้เกิดสภาวะต่างๆ ซึ่งจะมีสมการก็คือ G เท่ากับ H ลบ TS นะคะ โดยที่ H คือปริมาณของความร้อนในระบบ S คือความไม่เป็นระเบียบขององศาของระบบนะคะ ส่วน T ก็คืออุณหภูมิสมบูรณ์ ซึ่ง H เราจะหาได้จากสมการ H เท่ากับ E บวก PV นะคะ ซึ่ง E ก็คือพลังงานภายในระบบจลน์บวกศักย์นะคะ ส่วน P ก็คือความดัน V ก็คือปริมาตรนะคะ G จะใช้ในการกำหนดความสามารถสู่การเสถียรของระบบโดยที่มีค่า G สูง จะเปลี่ยนเป็นค่า G ต่ำนะคะ ตามกราฟอันนี้ จากกราฟอันนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสมการ Activation Energy นะคะ ก็จะเท่ากับ delta G กำลัง A เท่ากับ G 2ลบ G 1น้อยกว่า 0 นะคะ ส่วนต่อมาคือกลไกการเปลี่ยนเฟส กลไกการเปลี่ยนเฟสจะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะก็คือ diffusional transformation นะคะ แล้วก็ diffusionless transformation อันแรกจะคือการเปลี่ยนแปลงเฟสที่เกิดขึ้นด้วยกระบวนการแพร่ของอะตอมในโลหะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนผสมทางเคมี แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงส่วนผสมทางเคมีนะคะ ส่วนอันที่สอง diffusionless transformation คือการเปลี่ยนแปลงเฟสที่ไม่ขึ้นอยู่กับกระบวนการแพร่ของอะตอมในโลหะค่ะ ส่วนต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในแผนภาพ TTT นะคะ การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างในแผนภาพ TTT จะมี 3 ปัจจัยหลักๆ ก็คือ 1. อัตราการเย็นตัวที่จำเป็นต้องใช้ในการยับยั้งการเปลี่ยนเฟสเฟอร์ไลท์นะคะ และโครงสร้างเฟอร์ไลท์ 2. อุณหภูมิเริ่มการเปลี่ยนแปลงเฟสมาเทนไซต์ส่วนอันที่ 3 ก็คืออุณหภูมิสิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงเฟสมาเทนไซต์นะคะ ก็คือจะอธิบายได้จากกราฟอันนี้ ก็คือจะเป็นถ้าอุณหภูมิของมาเทนไซต์สูงกว่าอุณหภูมิห้อง การชุบแข็งลงมาที่อุณหภูมิห้องจะเกิดมาเทนไซต์ได้สมบูรณ์ แต่ถ้ามีคาร์บอนละลายในออสเทนไนต์สูงกว่า 0.4% แล้วปริมาณมาเทนไซต์สูงสุดที่เป็นไปได้นั้นก็จะไม่ใช่ 100% ค่ะ ส่วนต่อมาคือกลไกการ เกิดโครงสร้างนะคะ กลไกการเกิดโครงสร้างจะมีอยู่ 3 อย่าง ก็คือโครงสร้างเพอร์ไลท์ เบนไนท์แล้วก็มาเทนไซต์นะคะ อันแรกจะเป็นโครงสร้างเพอร์ไลท์นะคะ โครงสร้างเพอร์ไลท์จะเกิดจากออเทไนต์ สตีลมายัง lead bath นะคะ ที่อุณหภูมิระหว่าง 550 ถึง 723 องศานะคะ ต้องใช้ระยะในการฟักตัว ต้องใช้ระยะในการเริ่มเกิดจนได้ 100% นะคะ ส่วนต่อมาคือเบนไนท์ เบนไนท์จะเกิดจากออเทไนท์ ในช่วงอุณหภูมิต่ำกว่า 550 องศา สูงกว่า 230 องศานะคะ จะต้องใช้เวลาในการฟักตัวเช่นกัน ส่วนต่อมาก็คือโครงสร้างมาเทนไซต์ โครงสร้างมาเทนไซต์จะเกิดจาก ออเทไนต์มายังอุณหภูมิต่ำกว่า 230 องศา ส่วนจะแล้วมาโครงสร้างมาเทนไซต์จะไม่ใช้เวลาในการฟักตัวนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คืออิทธิพลของธาตุผสมต่อแผนภาพ IT นะคะ การเติมธาตุผสมเพิ่มเข้าไปในเหล็กนอกเหนือจากธาตุคาร์บอนแล้วนั้น จะส่งผล ต่อการเปลี่ยนแปลงรูปโลหะ และตำแหน่งของ IT curve นะคะ เหมาะสำหรับในงานอบชุบโลหะ เนื่องจากกระบวนการอบชุบโลหะ จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเฟสได้หรือไม่ได้ จะเป็นแบบ isothermal transformation นะคะ แต่ถ้าหากชิ้นงาน มีปริมาณคาร์บอนผสมอยู่ 0.3% จะไม่ปรากฏใน IT curve นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ จบการอภิปรายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ